สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อสองคนรักเก่า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Main Energy นะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเนาะ ขอ Main Energy หนึ่งใบค่ะ ขอ Main Energy หนึ่งใบนะคะ ได้เป็นไพ่ The World ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ หรือนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ มีความต่างกันทางด้านอายุ ภาษา ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณีนะคะ หรือว่ามีความห่างไกลกัน ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอยู่คนละอำเภอ คนละจังหวัด คนละประเทศ คนละซีกโลกไปเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ หรือเป็น energy ที่เขาเรียกว่าต่างคนต่าง มีเส้นทางเป็นของตัวเอง เออ มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างรู้ว่าค่ะว่ามันโลกมันหมุนหมุนไปข้างหน้าทุกๆวันนะคะ ตัวเราก็เช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าวันเวลาจะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไป แต่ความคิดถึงมันก็ยังหมุนวนอยู่ในสมองของคุณเช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้ยังอยู่ในหัวใจของคุณ ยังอยู่ในหัวของคุณไม่เคยหายไปไหนนะคะ ยังคิดถึงอยู่ ยังนึกถึงอยู่ แต่เพียงแต่ว่ายอมรับนะคะ แล้วก็เคารพในกฎของธรรมชาติที่ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดแล้วก็ต้องดับไป มีภพก็ต้องมีจากนะคะ มีรักก็ต้องมีไม่รัก ดังนั้นไม่รู้สึกว่า มันเป็น energy ของคนที่รู้ดีอะค่ะว่า สัจธรรมของชีวิต สัจธรรมของธรรมชาติมันคืออะไร แต่เพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันยังอยู่ในความทรงจำเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็น main energy เนาะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรืออาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ที่ที่ มีความรู้สึกแบบนั้น นะคะ ตามที่ไมค์พูดมาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของคุณและเขากัน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่าก่อนนะคะ ตัวชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนี่ยนะคะ คิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าของคุณที่คุณคิดถึงนะคะ มาดูกันนะ ใบแรกได้เป็นไพ่เดทนะคะ The Death นะคะ The Magician ค่ะ หนึ่ง ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ โดดเด่นในชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาววันพุธ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอะยังส่องเขาอยู่เลยนะ คือส่องได้ค่ะ ส่องได้ ไม่ได้โดนบล็อก ไม่ได้โดนปิดกั้นนะคะ คุณยังอยากรู้ ชีวิตของเขา อยากรู้ว่าเขาทำอะไร ความเป็นไป ในชีวิตของเขาเป็นแบบไหน คุณ คุณยังอยากรู้อยากเห็น นะคะ เอ่อ ใน ในบาง energy ในบางคน อยากกลับไปด้วยซ้ำ อยากกลับไปขอคืนดีด้วยซ้ำไป เหมือนกับว่ารอจังหวะแล้วก็เวลาแอบส่องอยู่ว่าแบบช่วงนี้เขา เขา เขามีแฟนหรือยัง เขาคุยกับใครอยู่ไหม หรือว่าเขายังโสด แล้วก็เขายังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เรายังอยากจะรู้เรื่องราว อยากจะรู้ว่า เขาลืมเราหรือยัง แล้วก็เขามีคนใหม่เราหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขายังไม่มีก็แบบเหมือน เหมือนกับแอบ แอบ แอบที่จะแบบ มีความหวังให้กับตัวเองว่า เอ้ยแบบเขา เขาอาจจะยังอยากที่จะคบกับเราอยู่หรือเปล่า ยังอยากที่จะคุยกับเราอยู่ไหม ยังอยากที่จะกลับมาไหม อะไรประมาณเนี้ย คือเอาง่ายๆอ่ะ คุณอ่ะอยากจะกลับไปแหละ อยากจะกลับไปขอโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง อยากจะ พลิกนาฬิกาทรายนะคะ จากทรายที่มันหมดไปแล้วอ่ะ ให้มันเริ่มต้นนับใหม่ นับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาว ของคนรักเก่า อ่า ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงนะคะ คนรักเก่าของคุณคนนั้นน่ะ คนที่คุณคิดถึงอ่ะนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ แปดเหรียญอ่าไม่ใช่เจ็ดเหรียญนะคะไพ่เจ็ดเหรียญไพ่ อ่า Temperance นะคะไพ่แปดถ้วยนะคะและเป็นไพ่ Hangman ค่ะชาวราศีพิจิก ราศีกรกฎราศีมีนนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าของคุณที่เป็นชาว ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโดดเด่นในชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ตัวเขา ก็คิดถึงคุณ ตัวเขาเหมือนกับเหมือนกับรอคอยอะ เหมือนกับลึกๆแล้วเขาก็รอคุณลึกๆแล้วเขาก็ยังคิดถึงคุณ เขายัง move on จากคุณไม่ได้ค่ะนะคะไม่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 แน่ใจว่าคุณกับเขาเนี่ย ห่างกันนานเท่าไหร่แล้วจากกันนานเท่าไหร่แล้วเลิกกันนานเท่าไหร่แล้วแต่ในความคิดในหัวสมองของเขาอะยังไม่ลืมคุณเขายัง อยากจะรู้ความเป็นไปในชีวิตคุณไม่ต่างจากคุณที่อยากจะรู้ความเป็นไป ของชีวิตเขาเช่นเดียวกัน นะคะอืม นะแล้วก็เขา ถามว่าเขาพยายามจะ move on ไหมเขาพยายามค่ะแต่เพียงแต่ว่าเขายังเขา move on ไม่ได้ เขามีความพยายามนะเขาพยายามที่จะแบบเปลี่ยนแปลงพยายามที่จะ move on พยายามที่จะมองคนอื่นบ้างแต่มันก็ เกิดการเปรียบเทียบขึ้นในหัวว่าไม่ดีเท่าคุณเลยอะไรประมาณนี้นะคะถามว่าอยากจะกลับมาไหมไหมรู้สึกว่าอืมเขายังไม่พร้อมมากกว่าเขาอยากเขาอยากจะ move on มากกว่านะคะแต่เขาแค่ยังลืมคุณไม่ได้เท่านั้นเองเนาะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า outcome นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตเนาะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกได้เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ สี่เหรียญค่ะ คิงถือดาบนะคะและเป็นไพ่สาม ไม้เท้านะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่า มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะได้ ได้เจอกัน มีโอกาสที่จะได้พูดคุย มีโอกาสที่จะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะมีโอกาสที่จะได้ขอช่วยเหลือกันอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นอาจจะเป็นช่วงจังหวะแล้วก็เวลานะที่ ที่มีการ มาเจอกัน แล้วจะมีการให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นคำแนะนำนะคะ การช่วยเหลือด้านคำแนะนำคำพูด การให้กำลังใจนะ หรืออาจจะเป็นการช่วยเหลือทางด้าน เขาเรียกว่าการเงินประมาณนี้ก็ได้ นะคะ บางคนอาจจะมีเขาเรียกว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ที่ยังต้อง เขาเรียกว่าที่ยังต้อง มีโอกาสที่จะได้เจอกัน บางคนนะคะ ห่างกันไปนานแล้วแหละ แต่ว่า มันมีทรัพย์สินหรือว่ามันมี มันมีเอ่ออะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้เคลียร์ อย่างบางคนนะคะ เลิกกัน เขาเรียกว่าซื้อคอนโดซื้อบ้านด้วยกัน ซื้อของบางอย่างร่วมกัน ใช้ชื่อคู่ร่วมกันนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ตอนที่เลิกกันไปก็ตรงนั้นมันยังไม่ได้จัดการอ่ะก็มีโอกาสที่จะ ในวันข้างหน้านะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาจัดการให้มันเสร็จสมบูรณ์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมันขึ้นไพ่ในเรื่องราวของเรื่องราวของการเงินเนาะ หรือว่าทรัพย์สินนะคะ หรือว่าพวกอสังหาอะไรต่างๆที่ขึ้นมาแล้วเราต้องมีการจัดการ ต้องมีการช่วยเหลือ ต้องมีการ เอ่อ แบ่งปัน สรรปันส่วนอะไรประมาณนี้ แบ่งสรรปันส่วนอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีไพ่ตรงนี้เกิดขึ้นมานะคะ ซึ่งมันก็ไปลิงก์กับไพ่ The World นะคะ ที่ เห็นไหมว่าคนมาอยู่ในในในวงกลม มันไม่ได้ปลดล็อก มันยังมีอะไรบางอย่างที่ติดค้างอยู่นะคะ มันเลยทำให้ไม่สามารถที่จะดึงออกไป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 จากหัวได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นตรงนี้ได้ อาจจะเป็นตรงเนี้ยที่มันยังติดค้างอยู่ ที่มันยังทำให้คุณทั้งคู่ไม่สามารถที่จะแบบ ตัดขาดกันได้ในในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะ ตรงนี้นะ อืม ก็คือมันมีบางอย่างที่ต้องจัดการร่วมกันนั่นแหละ อืม นะคะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ แปดเหรียญนะคะ อัศวินถือถ้วย ควีนถือไม้เท้า และเป็นไพ่เดอะมูนค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า อยากจะให้คุณน่ะ นะคะ move on ไปข้างหน้าได้แล้ว ไม่ต้องรอ ไม่ต้องคาดหวัง นะคะ เราทำหน้าที่เราใช้ชีวิตของเรา ไปข้างหน้า ไม่ต้องพะวงกับอนาคตที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้น ถ้าหากว่าในสักวันหนึ่งนะคะ มีการกลับมา มีการพูดคุยหรือมีการเคลียร์ใจอะไรบางอย่าง ก็แค่ทำตาม หน้าที่หรือว่าทำตามในสิ่งที่ควรจะทำเท่านั้นเอง เพราะไม่รู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้อยากจะกลับมาเพื่อที่จะ กลับมาคบกับเราอะกลับมารักเราอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ มันเป็นแค่การ กลับมาเพื่อที่จะ จัดการเรื่องราวหรือว่าปัญหาอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง เมื่อจัดการตรงนั้นน่ะเสร็จก็ต่างคนก็ต่างแยกย้าย ดังนั้นไม่รู้สึกว่าคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปต่อไปเรื่อยๆได้ นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็พร้อมเมื่อไหร่ ก็ค่อยมาจัดการปัญหาร่วมกันนะคะ เพราะว่าไพ่บอกว่าไม่อยากจะให้คุณรอ ไม่อยากจะให้คุณคาดหวัง นะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือ เอ่อ คลิปนะคะ อี พี สองคนรักเก่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูเนาะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ